เปิดดวงเศรษฐีรับปีใหม่ 2569 มาทางนี้เลย Thaifly Travel จัดให้เต็มๆ รวมโปรแกรมทัวร์ฮ่องกงสุดคุ้ม เริ่มต้นเพียง 9,899 บาทเท่านั้น เดินทางได้ตั้งแต่พฤศจิกายน 2568 ถึงมิถุนายน 2569 เลือกได้กว่า 90 โปรแกรม เข้าทำพิธียืมเงินเจ้าแม่กวนอิมตรงฤกษ์เปิดท้องพระคลังประจำปี ขอพรให้ปังทั้งปี การเงินไหลมาเทมา แวะสักการะวัดดังทั่วเกาะ วัดแช่กะองหมุนกังหันนำโชค วัดหวังต้าเซียนขอพรสุขภาพและความรัก วัดกวนไทบูชาเทพเจ้ากวนอู เสริมบารมี นั่งกระเช้านองปิง 360 ชมวิวทะเลและพระใหญ่โปลิน ต่อด้วยรถรางเดอะพีคแทรม ชมวิวเมืองฮ่องกงจากนงสูงสุด อลังการสุดๆ สายสนุกห้ามพลาดฮ่องกงดิสนีย์แลนด์สวนสนุกสุดแฟนตาซี เล่นได้ทุกวัยมุมถ่ายรูปเพียบ ปิดท้ายด้วยอิสระช้อปปิ้งเต็มวัน เดินทางไปกับ Thaifly Travel ประสบการณ์กว่า 25 ปี การันตีเดินทางจริงแน่นอน รีบจองเลยตอนนี้เพราะฤกษ์ดี 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้น